ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับบ่าวเดชนครพนมครับผมวันนี้เฮาสิมานะครับแปลงเพศมะละกอครับผมเพศมะละกอนะครับมันเป็นตัวผู้นะครับมันบ่ออกนะครับผมวันนี้เฮาสิมานะครับผมแปลงเพศนะครับผม โดยการทำเจาะนะครับผม นี่ครับผมอุปกรณ์นะครับค้อนตีแล้วก็เหล็ก นะครับผมอันนี้เป็นเหล็กนะครับผมไว้ตอกทะลุนี่เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้น่ะ เอาเบิ้งไกลๆอันนี้มันเป็นตัวผู้ บัดนี้เฮาสิมานะครับผมแปลงเพศนะครับผม แกล้งมะละกออันนี้เป็นการแกล้งมะละกอนะครับผม คือมะละกอเนี่ยถ้ามันใจที่ตาย มันที่ เปลี่ยนเพศนะครับผมหรือมันจะออกรากใหม่สมมติว่าทะลุเราเจาะทะลุอันนี้มันจะแตกรากใหม่นะครับผมมันเป็นเทคนิคนะครับผมแกล้งมะละกอ ต่อเข้าไปนะครับผม ประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะครับผมมันจะ มันจะเริ่มออกนะครับผมเหมือนมันจะตายมันจะมันจะให้ลูกนะครับผมมันสิให้ลูกนะครับผม คือแกล้งมะละกอ เทคนิคครับผมอันนี้นะ เขาจะเอาไม้ไผ่ก็ได้ครับผมไม้ไผ่มาตอกเป็นลิ่มเข้าไปนะครับ เจาะทะลุเลยนะครับเนี่ย เจาะทะลุเลย อันนี้เฮามีมันเสียแล้วมันวางก็เลยเสียมาเจาะนะครับ ก็เข้าไปเลยครับนี่ทะลุแล้วเนี่ย มาดูใกล้ๆอย่างเงี้ย ทะลุทางฝั่งนี้นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม เจาะมันทะลุนะครับผม เรารอดูนะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็นเพศกระเทยหรือว่าออกมากอยู่ครับผมอันนี้มันบอกออกมากนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ